ถ้าเกิดเงินเงินเข้าหลังยังไงเงินก็ได้คิวละ
เหลืออีกสิบวินาที
ถ้าเข้าหน้าไม่ได้ โดนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์โดนตันด้วยแม่ง skill โคตรเหี้ย
ไง
ล่างมืดยังพอว่านะล่างสว่างกูพอเลย
มา มาหลอดไหวอยู่ มาหลอดเดี๋ยวผมออกตัดเลือด
ยังยังยังไงครับเกมเกมนี้พี่ภูมิภาคเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับ RoV นะครับทุกคนมาอยู่กับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดได้เงิน บ่อยๆนะถ้าเกิดได้เงิน บ่อยๆมันจะได้ดาวเพิ่มของฟรีไฟ
offlane ที่เล่นง่ายที่สุดนะครับผมก็คือมาหลอนเองนะครับผม
แต่ภูมิได้ได้
ได้ได้ เอ็ม วี พี ได้สองดาว
เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะทุกคน offlane เนี่ยมาหลอนเนี่ยมันครบเครื่องมีทั้ง
อืมเพราะว่าคะแนนมันบวกเพิ่ม
stun มีทั้ง
ไอ้ภูมิมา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 
ดูดเลือดนิดหน่อย
กูอะไรแก๊กอยู่ฝั่งเรา มันก็แค่มันก็แค่ดอเดีย
เรื่องแบบเรื่องดูดเกาะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แล้วก็บวกกับปาดแรงด้วยนะครับถ้าเรามีคู่กับดาบแดงนะครับผม
ตอนเรียนไม่เท่าไหร่แต่เกลียดเวลามัน
ก็ประมาณกลางเกมเนี่ยจะเก่งมากเลยนะครับ ยังไงก็ก่อนจะเข้าไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อยากเล่นเกมด้วยกันนะผมลิงก์ดิสพี่เงินใจเจ็บอยู่ข้างล่าง
มันชอบปัดอะน่ารำคาญ
กดเข้ามาก็ได้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่าในคลิปผมพูดเยอะนิดนึงนะครับ
ออฟหายนะออฟหายนะ มันน่าจะรอคิวก่อนมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่างได้ล่างได้
สวยพี่สวย
พี่ได้ไปฝัดแล้วพี่ได้ไปฝัดแล้ว
ไปตีตีมังกรเลยตีมังกรเลยตีมังกรเลย
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดไฟคิวก่อนให้เดี๋ยวคัดไฟคิวก่อนคิวก่อนน่าจะตีได้
มันมีไอ้นี่ใช่ไหมผนิตใช่ไหม
Dragon has
เผื่อ
ไม่ต้องกลัวพี่คิวก่อนอยู่บนไอ้เงินมีติป่ะเงินติกี่วิ
ยัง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 ยี่สิบวิยี่สิบวินานอยู่
โอเคงั้นปล่อยก่อนแล้วกัน กูอาจจะกูอาจจะให้มาโถมดาร์กนี่ไง
โจมตี
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอโน่อยู่ล่าง ไอโน่อยู่ล่างนะไอโน่อยู่ล่างสองตัว
เข้าเข้าเข้าแล้วมาแล้ว
เอามา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
ไอโน่อยู่ล่างอยู่นะ พี่รอดูเนี่ย
ไอ้ไอ้บอกไม่ไหนไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันติดกลับก่อนนะมันลึกกว่านี้กัน
ได้ได้ได้ ได้ปะ
มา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 ว่ามาว่ามา
ดีจัดเหี้ย
เรื่องกูไม่มีแล้วนะเงินไหวนะมึงไหวเลยมึงไหวมึงไหวไหวไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว เออสวย
สวยดึงไฮโน่ละ
สวย
แตกไฮโน่หนึ่งแตก สวยสวยสวย ต่อเลย
แทงอยู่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 ออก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  กูออกแล้วกูออกแล้วกูออกแล้วสวยพี่สวย
แตกแตก ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
แตกด้วยเหรอโอ้
แม่งโดนป้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดน shutdown อ่ะ
ไม่เป็นไรแต่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้ได้มันได้ป้อมด้วย
ได้ป้อมได้ปะบนบนแตกเหมือนกันเฮ้ยไม่แตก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 บนบนบนไม่แตกบนไม่แตก
อุ้ยไม่ได้อีกนิดเดียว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 เพื่อนอีกนิดเดียวป้อมป้อมจะแตกแล้ว
ไม่ทันไม่ทันพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบใหม่รอบรอบใหม่ได้รอบใหม่ได้
เดี๋ยวพี่เป็นไหล
เฮ้ยมันโถมบนว่ะมันโถมบนว่ะ
ไม่รู้
กูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้ว
มันยังอยู่ล่างสามอยู่ อยู่ล่างสามอยู่อยู่ล่างสามอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันยาวซ้ายขวามันยาวซ้ายขวา เงินโดดไปเลยเงินโดดไปเลยเงินโดดไปเลยเลย
เจ็บเจ็บเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดเอาเอาหมดเอาหมดสวยเกิน เดี๋ยวพี่เอาป้อมเดี๋ยวพี่เอาป้อมล่าง
เอาป้อมคือเลยพี่
เจ๋งแจ๋ว
อีอีไอ้นั่นลงไปออฟออฟลงออฟลงออฟลงไป
เอาลงลงลงล่างลงล่าง
คิวกอดคิวกอดน่าจะอยู่กูนะ
ลงล่างลงล่าง
กลับมากลับมากลับมา
จะเสียค่าฟรี
คิวกอดอยู่กูนะเว้ยคิวกอดอยู่กูคิวกอดอยู่กู
เออ
มังกรเปิดวะ
มังกรเอามังกรก็ได้
เดี๋ยวมังกร
เอ้าคิวกอดอ๋อคิวกอดเอาไปแน่เลย
เอ้า กูหาอะไรวะ
มันเอาไปแล้ว
ดูคิฟฟี่ได้ดูดูดูคิฟฟี่
ไอ้บูไอ้บูกลาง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 
คิฟฟี่คิฟฟี่กูทันนะกูทันนะ เงินโดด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 กูโดดกูโดด ได้หมดได้หมดได้หมดกูปาหมด ได้เลยได้ใจเย็นใจเย็นพอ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 เอาบูคืนเอาบูไปเอาบูคืนไงไปเอาบูคืน
เอาบูคืนเดี๋ยวพี่จะไหลล่างมัน
ระวัง Dark Slayer ให้
พี่ไหลป้อมนะป้อมล่างป้อม
มันตีดาร์กนะมันตีดาร์กนะเอาเราเอามังกรก็ได้เราเอามังกรก็ได้
กำลังไป
เมื่อกี้อะ มามาล่างแล้วมาล่างแล้ว
ถอย
แม่งเอาป้อมไม่ทัน โอ้ยเหี้ย
skill ultimate
มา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 เลย
ยังไม่พร้อม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันเล่น safe มันเล่น safe
รอเลยรอเลยรอเลย
ดอเรียอยู่นี่ดอเรียอยู่นี่อีลินอยู่นี่โพซีโพซีกลาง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 กูกลางกลางนะไม่ได้ไปนะไอ้เงินไอ้เงินเดี๋ยวมึงโดดโดดไปกลางหน่อยเผื่อคิวกดเข้า
ได้ได้ได้
เอากลางก่อนเลยปล่อยปล่อยนี่มันมาแล้วมาแล้ว
คิวกดไม่โผล่คิวกดไม่โผล่เฮ้ยดูดูคิวกดดูดูคิวกดดูคิวกด
เล่นมันเล่นล่าง
คลิกฟรีได้คลิกฟรีได้คลิกฟรีได้
สวยสวยไหม
ได้ปะได้ปะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ได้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 
ฟโลให้ฟโลให้ อย่าตามสุดอย่าตามสุดกลางแตก
มีพี่โตด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางแตก เอาบนเลยเอาบนเลยเอาบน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 
เอาบนเอาบนแทนเอาบนแทนนะ กลางยังกลางยังกลางยังไม่แตกกลางยังไม่แตก
กลางกันได้กลางกันได้
โอเคถอย ถอยถอยถอยซี่ซี่อย่าเพิ่งมานะ
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ถอยเลย แทนคลิปสูงล่างก่อน
มันจะเอากลางนะมันจะเอากลางนะ
ขโมยขี้ฟาร์มมา ขโมยขี้ฟาร์มมา
ไอ้บูไอ้บูมามาโดดกลางแล้วล่ะ
รอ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  เอาเงินเอาเงินมาเงินมาเงินมา รับหมดกูรับหมดกูรับอยู่ปัดหมดปัดหมด
โน่ไอ้เหี้ยเกะกะชิบหาย
รอเรียนโหลดรอเรียนปล่อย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  ได้สวยสวยสวย
สวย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 
เดี๋ยวมันกดย้อนแล้วมันกดติดแล้วเสียติเสียติแล้ว
ความเจ็บปวดเรื่องจะเป็นพลัง
เดี๋ยวรอตีดาร์เดี๋ยวรอรอตีดาร์เดี๋ยวรอตีดาร์ ถอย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 มาตีดาร์นะ
ถอย
กูตีดาร์รอนะ
Dragon and Slayer have evolved.
เดี๋ยวพี่ไปพี่ไปพี่ไป
โซนน้ำกับมังกรเนี่ยอันอัน
มามาเอาดาร์ขึ้นบ้านมาเอาดาร์ขึ้นบ้านแปดนาทีแล้วแปดนาทีแล้วมาเอาดาร์
ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
An ally has been defeated.
เพื่อนห้าวไม่
เงินรีบมาเลยเงินรีบมาเลยคิวก่อนมาแล้วไอ้เงินค่อยโดดนะไอ้เงินค่อยโดดตอนคิวก่อนโผล่นะ เงินมาดิไอ้เหี้ยโดนลัดว่ะสวยพี่น้องสวย
มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวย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 เชี่ยใจหายแวบเลย
พี่ได้พี่ได้พี่ยิงพี่ยิงแบบพี่ยิงแต่มันนะ
ผมนึกว่ามันจะกดพันเนตเลย
แล้วเกิดแล้วแล้วเกิดแล้ว
เออ เช็คก่อนกูเช็คก่อน เราเราเราติดเราเราติดบัฟเราติดบัฟมังกรอยู่ติดบัฟมังกรอยู่
ตลอดเช็คใจเย็นใจเย็นแจ็คแจ็คแจ็ค
ใจเย็นใจเย็น ดูแก๊กดิดูแก๊กดิ เงินเข้าเลยเงินเข้าไปเงินเข้าไป เงินเข้าไปเงินเข้าไปกูโดดแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พอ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 ไปเอาคลิปกลาง
จงนำข้าไปที่
คลิปกลางตีดาคลิปกลางตีดาพี่พี่นพพี่นพเคลียร์กลางเงินมาตีดากูรอ
เดี๋ยวพี่เคลียร์เดี๋ยวพี่เคลียร์กลางเดี๋ยวพี่เคลียร์กลาง
จะจะจะพี่นพจะได้มีตังค์
ตีรอเลยตีรอเลยตีรอเลยจบละ เอาได้ดับแดงแล้วพี่ได้ดับแดง
ปล่อยล่างปล่อยล่างปล่อยล่าง
ไปล่างไปล่าง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รอก่อนนะใจเย็นนะกูไม่อยู่นะกูเก็บบนอยู่นะใจเย็น
รอก่อนกำลังไป
เป็นคลิปสูงไว้อยู่ดันคลิปสูงไว้อยู่
คลิปล่างด้วยคลิปล่างไปเล่นไปเล่นล่างด้วยก็ได้คือกดอยู่ล่าง
มันอยู่กลางหมดเลย
มันรออยู่นะ
เหลือแค่คิวก่อน
ถอย
รอเล่นได้อยู่รอรอเล่นได้อยู่
คิวก่อนตอนนี้ทำไมพี่ได้ละ
จะเป็นพลังให้แก่ข้า
พี่ของเกิดละ
ไอ้แก๊ปมันรีบเกินบูมบูมไปแกไอ้บูมแกไอ้บูมบูมไอ้บูมบูม
เอาเลยเอาเลยเลยเล่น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 เลยเงินเล่นเลย
แตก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 
An enemy has
เงินเล่นเงินเล่น
มาเลยมาเลยมาเลย
ได้ได้ได้กูแทงให้มาเล่นมาเล่น
You have defeated an enemy.
คลิปเข้ายังคลิปเข้ามีเปล่าคลิปมีเปล่า
Has destroyed a
ยังยังเปียวเปียวคลิปบนมาเปียว
พี่ไม่มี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 
โอเคแล้ว fight นี้เราก็ชนะไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเคลียร์ creep ตีบ้านก็น่าจะจบแล้วนะครับผม
โอเค สวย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 จัดแจ็คแจ็คสวยจัด
ยังไงก็ฝากไปด้วยผมกับมาลอด offlane นะครับผมว่ารอติดตามชมต่อไปนะครับผมว่า
พี่จะป้อมพี่จะป้อมล่าง
คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับผมรอติดตามมันได้เลยนะครับผม
สวยสวย
ผมแนะนำเลยนะทุกคนมาลอด offlane เนี่ยเล่นง่าย
เอามามามา
ได้ได้ได้
ประมาณครึ่งๆเลยนะผม
พี่เลือดพี่เลือดจบแล้ว
ความยากเนี่ยผมให้ห้าเลยนะเต็มสิบอ่ะเอ้ยมันน้อยไปเอาสัก
โดนตาย
สักเจ็ดสักแปดแล้วกัน
เออ
อย่างเช่นไอช่วง ulti เนี่ยเราต้องโดดให้ถูกจังหวะนิดนึงนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย จุกระ
อ่ามันจัดเกมนี้
เลยพี่จะเจ็บเขาได้เอ็มว่ะ
อืมตายศูนย์ไง